ปลายางตาโตมาเล่นนะครับนี่ เป็นปลายาง ที่ผมสั่งมาจากแอปส้มนะครับเป็นตัวเล็กๆนะครับ หางเล็กๆแอคหางก็จะทีๆหน่อยนะ
All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
ลองตัว นี้นะไหลพอดีเลยนะ ครับท่านผู้ชม
I like to be my own worst enemy.
ไหล
There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray.
ครับ
What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days.
เพิ่ม ไหม
I could walk, see, hear, I should celebrate.
นะ ห้ามมันหลุดมือนะ
Think I could change my mind, maybe elevate.
เอาไหม
Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับครับวันนี้เราก็มาเดินเท็กซัสกันที่คลองมะขามเทศนะครับเป็นคลองมะขามเทศนะ น้ำวันนี้ออกเขียวๆนะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับจะมีตัวหรือเปล่านะไป เดี๋ยวไปเริ่มกันดีกว่าครับไปลุยกันเลย นี่ครับท่านผู้ชม เนี่ย วันนี้เราก็เอา ปลายางตาโตมาเล่นนะครับนี่ เป็นปลายาง ที่ผมสั่งมาจากแอปส้มนะครับเป็นตัวเล็กๆนะครับ หางเล็กๆแอคหางก็จะทีๆหน่อยนะ แล้วก็วันนี้ผมเล่นแบบไม่ล็อก stopper นะครับก็เป็นอันนี้ก็จะเป็นทังสเตนนะครับ 2.7 กรัมแล้วก็ลูกปัดลูกกระตานะครับ นี่ปลาตัวตาโตๆนะครับปลาตาโตๆนะปลายางนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็เอานี่ ไอ้เจ้าคุณปู่นะครับมาเล่นนะTD-Z นะครับหน้ายักษ์นะครับ เป็นรอกโบราณนะ ก็จะรูปทรงก็จะแปลกๆนะครับ ก็มีแป้นกดอยู่ด้านข้างนะครับนี่แป้นกดอยู่ตรงนี้นะเราต้องกดอย่างนี้นะครับปกติแป้นกดมันจะอยู่อย่างนี้เนาะแต่เนี้ยรุ่นเนี้ยมันจะอยู่ด้านข้างนะครับเราต้องกดตรงนี้นะ ก็เป็น รอกของ Daiwa นะครับเป็นทีม Daiwa นะครับ ทีม Daiwa Z นะ แล้วก็มากับคันนะครับคัน UL ของผมนะครับ คันไม่ใหญ่นะครับ คันเวทเล็กๆนะแต่ว่า คันตัวนี้มัน5 ฟุต 6นะครับ3ท่อนนะมันเขียนเอาไว้ UL X Cross นะ แต่ว่าเวทเหยื่อนี่2 ถึง 10 กรัมนะครับ เวทสายอยู่มา 1-5 ปอนด์นะแต่ผมว่าเวทสายน่าจะไม่ใช่น่าจะประมาณสัก38นะครับเพราะว่าผมจับแล้วอ่ะมันตึงนะครับตึงอยู่นะ ลุยกันดีกว่าครับไม้แรกของเรานะ จะเลาะข้างดีกว่านะลองเลาะข้างก่อน มันมีแหนน่าเลาะดี มีตัวเปล่าเนี่ย ของมะขามเทศนะครับ ก็ต้องลองลุ้นดูครับ ของในน้ำ ไม่แน่ไม่นอนหรอก เผื่อมีก็คือมานะครับ วันนี้ก็มีเวลาเดินแค่แป๊บหนึ่งนะครับ อาจจะ เข้าไปบ้านก่อนนะครับแล้วก็ค่อยออกมา อีกรอบหนึ่งนะแต่ช่วงเช้าก็น่าจะเดินสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ค่อย กลับมาอีกทีหนึ่ง อันนี้แดดออกแล้วนะเมื่อกี้ฟ้าครึ้มอยู่ แดดออกซะแล้ว น้ำดูแบบมีแหนนะครับ มีแหนเยอะ จุดยุทธศาสตร์นะครับนั่นไงจุดยุทธศาสตร์นั่นไง เขมือบไหมอ่ะ ไปไหนแล้ว ลอยมานี่แล้ว ไหนไหน มันลอยตามวะ โอ้ย อะไรวะ <laughs> งงเลยกระโดดกัดอย่างดีนะ ปลาชุมวะตรงนี้ ตัวเดียว กระโดดใส่เฉยๆนะ กัดนะครับไผ่พังเนี่ย สายวิ่งแล้วนะ ตึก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  นี่ไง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  ไซส์ดีนะ โอ้โหไซส์ดีนะ อย่าว่าไซส์ขี้เหร่ หาที่ เที่ยวขึ้นก่อนนะ นี่ไง ไซส์ดีอยู่นะครับท่านผู้ชม <laughs> ปลาช่อนตัวแรกแล้วนะ ไซส์ดีนะ นี่ เอา ไงนั่นไง เล่นมือผมแล้ว ครับท่านผู้ชม ปลาช่อนตัวนี้นะไซส์ดีอยู่เลยนะครับท่านผู้ชม ไซส์ใหญ่นะอ้วนด้วยนะ นี่ ไซส์ประมาณ 4-5 ขีดได้อยู่นะครับ โอ้ เรียกลงลำคอเลยนะครับนู่น เหยื่ออยู่นู่นเลยนะ <laughs> ไอปลายางตาโตเรานะลงลำคอเลยนะครับ ลุยกันต่อครับ อันนี้ อ้าว ปลาตัวนี้พูดยากว่ะ <laughs> กัดแล้วครับท่านผู้ชม กัดแล้วนะตึกเลยนะ เฉียกซ้ายก่อนนะอุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไง ลงกลางคลองนะ เช็คซ้ายอีกทีนึงก่อน คลายหรือเปล่า น่าจะคลายแล้วมั้งเบาๆ น่าจะไอ้ป๊อกครับ หรือเปล่าตึก นัดเดียวไปเลยโอ้ตัวเบ็ดเปิดด้วย ตัวเบ็ดเปิดก็เลยไป สำหรับหมายคลองมะขามเทศนะครับก็ร่มไม้เยอะเหมือนกันนะ เดินมาท้ายๆคลองนะครับก็ร่มเยอะนะผมว่ามันทำให้เราเดินสบายนะไม่ร้อนด้วยนะฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะนี่ เดินไปนี่ร่มไม้เต็มข้าง ทางเดินเลยนะครับ ถ้านาท่านไหนก็ลองมาตกดูก็ได้นะครับ คือ หมายมันก็ร่มรื่นนะ ทำให้เรา ไม่เป็นฮีสโตรกนะ แต่วันนี้ก็ฟ้าเดี๋ยวครึ้มเดี๋ยวแดดนะ เหมือนมันมีสองอารมณ์อยู่ตอนนี้ ฝนจะตกก็ตกเถอะนะ <laughs> อยากให้ตกอยู่นะตกอย่าตกเบาๆนะตกมาแรงๆเลยแบบ ให้น้ำแบบ มันคลายความร้อนอ่ะ แบบ ไม่ใช่ว่าตกมานิดนึงมันไม่ได้คลายนะครับมันเพิ่มความร้อนนะ คือไอจากปูนมันก็ขึ้นมาหรือไอจากดินมันก็ขึ้นมา ทีนี้ทำให้เราร้อนอบอ้าวหนักกว่าเดิมอีกถ้าฝนตกไม่หนักนะ แต่ตกก็คือตกให้แบบ ให้หนักเลยอ่ะ นี่แหละครับ คือการออกหมายมันก็ต้องหาที่ร่มๆสบายๆหน่อยเนาะ สำหรับเรานักตกปลานะ ถ้า แดดเกินไปเราก็ไม่อยากจะเดินนะ เราก็จะ แป๊บนึงก็กลับแหละ <laughs> เงียบเลยครับไปเดินแล้ว ใช่ครับ ส่วนมากผมไปได้แต่ตรงนู้นแหละครับ นี่ไง โดนละ เมื่อกี้ไปปิดกล้องเฉยครับท่านผู้ชม โดนแล้วนะ <laughs> เมื่อกี้วัดอย่างดี ตัวเล็กนะครับนี่ ไซส์นี้ไซส์ไม่โตนะ แต่ก็อ้วนนะปลาคลองนี้อ้วนนะผมว่า โอเคครับ อ่ะครับเปลี่ยนสีใหม่นะ เป็นสีเขียวเหมือนกันแหละแต่ว่าอันนี้เป็นเขียวสะท้อนแสงนะครับมันจะเป็นสะท้อนแสงตอนกลางคืนนะ สะท้อนแสงไฟนะครับ อ่ะเมื่อกี้ก็เหยื่อมันหลุดไปนะ ก็เลยต้องเปลี่ยนเหยื่อใหม่ ลองมุมนี้ครับทีนี้ เผื่อมีตัวกัดนะ ปลากัดนี่ ตึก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 อยู่ไหนวะ วิ่งไปไหนแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ไงมาอีกตัวครับ จุดเดียวสองตัวเลยนะ <laughs> แต่ตัวป๊อกชิบหายเลย <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวครับตัวนี้ น่าจะปล่อยนะครับตัวนี้นะ ปลดปล่อยแล้วกันนะ ตัวก็จ้อยร่อยนะครับยังตามมากัดได้นะ ไป เจอแต่ตัวเล็กๆอย่างนี้แหละครับ ช่วงนี้ มาครับท่านผู้ชมมาลุยกันต่อช่วงเย็นนะครับ <laughs> นะ หลังจากที่เราออกหมายเมื่อเช้านะเราก็มาต่อกันแล้วกันนะครับ ช่วงเย็น นะ เฮ้ยแต่ว่าน้ำค่อนข้างน้อยมากเลยนะ วันนี้มาคลองบ้านม้าต่อนะครับ รอบเย็นเนี่ย น้ำน้อยนะครับ น่าจะเหมาะกับการ เล่นเท็กซัสอยู่นะ แต่ลมแรงๆครับ เหยื่อนี่ปิวว่อนเลย ผักกัดนี่ว่า อยู่ไหมเนี่ย <laughs> อยู่ โอ้โห ตัวนิดหนึ่ง <laughs> ดูปลาตอนเย็นครับท่านผู้ชม ตัวนิดหนึ่งนะเข้ากับพงแก้มเลยนะ <laughs> กับเท็กซัสนะเหยื่อปลาตาโตแล้วนะ <laughs> กัดเลยครับท่านผู้ชม คว้าไปเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห เอาไปติดอะไรวะ โอ้โห ยัดเข้ ยัดเข้เลย หลุดจนได้ เอา ยังอยู่ ฟึบฟึบนี่ ไอ้ป๊อกเรานะ ตัวไม่ใหญ่
โอ้ ตัวเท่าที่บ้านเราเลยเนี่ย
ใจเล็ก ฮะ มาอีกตัวนะครับไซป๊อกนะ ตัวไม่โตนะ
ตัวเท่าที่บ้านเราเลยดู
เอาไหม
ครับ
เอาเหรอเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปก่อน
เห็นที่อยู่ตรงนั้นด้วย
ใช่ใช่ พี่ถ่ายรูปก่อน
น้านี่ใช้ชื่ออะไร <laughs> ได้ปลาเลย เดินแทงปลามาตั้งนานไม่ได้สักตัว
อ่ะตัวไม่โตถ้าพี่ได้อีกเดี๋ยวพี่เอาไปให้ถ้าอยู่แถวนี้นะ <laughs> อ่ะให้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้ปลามันไม่ค่อยตัวโตมีแต่ตัวเล็กกันเยอะ
อ่ะซื้อบ้าง พวกหนูอยู่ที่นี่กันจนเย็นอ่ะ
อืม
เดินไปเดินมาไม่เคยจะได้อะไรเลย
<laughs>
ตัวพร้อมกับเจองูพิเศษ
โอ้
เจองูน้ำแล้วก็เจอปลาดุกตัวเท่าขา
ปลาดุกทำไมไม่เอามันอะ
จะแทงได้อยู่แล้วต้นไม้มันมาบัง
ฮะ แทงมีต้นไม้มาบังด้วยโอ้ต้นไม้มาไงมาบังได้
เอาต้นไม้ขึ้นพอเซ็งมาก จะได้อยู่แล้ว ต้นไม้มาบังเฉย
<laughs> ต้นไม้มาบัง
ของค่ะ
ครับ อ่ะ เด็กๆนะ กำลังหาแทงปลานะครับ ก็ปลาให้นะ ก็ตัวไม่โตหรอกถ้าได้ตัวโตกว่านี้เดี๋ยวเอาไปให้อีกนะ คลองบ้านมาผมก็ไม่ได้มาเดินนานแล้วนะ น่าจะ นานพอสมควรละ กัดแล้วครับท่านผู้ชม กัดดีชิบหายเลย แต่ตัวไม่โตนะ โหลากแล้วลากแล้ว ลากไปถึงไหนเนี่ย ผมว่านะมันจะอ้อมเสา ดูจากสถานการณ์แล้วมันจะอ้อมเสา ขอเช็คสายก่อน อุ้ย ขาด ปล่อยวิ่งนานเกิน ขาดไปเลย กัดแล้วครับท่านผู้ชม ตึ๊บเลยนะ สายวิ่งไปไหนอ่ะนู่นนู่นนู่น วิ่งเลยนะ นี่โดนครับท่านผู้ชม โดนนะ ตัวนี้นะ ไซส์ดีเลยนะ ไซส์สวย ไซส์สวยนะครับตอนนี้ตอนเย็นนะ ขอเหวี่ยงขึ้นแล้วกัน ใส่นี้นะ ยามเย็นนะครับ นี่ตัวยังใหญ่นะ โอเคได้ต้มเลยนะตัวนี้นะ ใส่ไปต้มยำตอนเย็นนะครับ โอเคครับผม อุ้ย นี่ครับตัวนี้ไซส์ F เลยนะ นี่เจอเด็กๆนะแก๊งเดิมนะหมาอีกแล้วนะนี่ครับเด็กๆแก๊งเดิมนะ เอาไหม เอาต้มไหม <laughs> นะห้ามมันหลุดมือนะ เอาไหม
แล้วจะใส่ยังไงอะ
เอาแล้วไม่เอานี่ไง ไอ้ที่สายอะ สายคล้องอะ เอามามัดมันเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนี่เชือกเขา
มัดแล้วก็ถือพร้อมด้าม แบ่งปันปลาให้เด็กๆนะ เมื่อกี้ไม่ต้องตัดอ่ะนี่ถืออะไรอย่างนี้เลย อย่างนั้นแหละ นี่ แบ่งปันปลาเด็กๆนะครับ เขาไปตัวแล้วตัวหนึ่งแล้วตัวนั้นเอาไปไหน
เอาไว้บ้าน
อุ้ย <laughs> ไปไว้บ้านแล้วเอาไปตื้อเอาไปสมทบกันไง เดี๋ยวต้มเลยนะเนี่ย
ลง YouTube เหรอคะ
ใช่เดี๋ยวไปดูนะใน YouTube
ช่องอะไรนะครับ
ช่องต้อมคนส่องไม้ TNL มีไหมมีโทรศัพท์ไหม
มี นี่ไงสูตรเพื่อนหนูเลย ตามไปกดติดตาม กดไลค์กด subscribe
เดี๋ยวเห็นรูปพวกเราอ่ะ
การได้เจอรูปพวกเราแน่
<laughs> อ้าว พี่ก็สอดไม่ถูกแล้ว สอดไปไหนวะ
เอ็มมันไปดูด้วยแล้วเสียวเรา
นี่ ไปถึงบ้านเลยแบกไปถึงบ้านเลย พร้อมด้ามเลยว่านี่ได้มาแล้ว เสียบทะลุ นี่เลย ใช้ฉมวกเสียบทะลุเลย บอกงี้บอกแม่ที่บ้าน <laughs> อ่ะ ไปถึงบ้านก็ดึงฝั่งนี้นะมันก็จะหลุดอย่าพยายามไปดึงนะพี่มัดแบบไอ้นี่ไว้
มันแบบ
ใช่
โบ
ครับไป แบกกลับบ้าน <laughs> มาเจอเด็กๆพวกนี้นะครับหมานตลอดเลยตอนเจอมันตอนนั้นอยู่กลางคลองนี่ยังแบบ กัดอยู่เลยนะ อ๋อเห็นไหมมันได้ปลาอีก ได้ตัวเบลเลอร์เลย แบ่งปันกันครับกับเด็กๆนะ ก็ได้ตัวนะครับพอดีเลย ได้เวลากลับแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็เย็นเช่นเคยนะครับวันนี้ก็อยู่ถึงเย็นเลยนะแล้วก็มาได้ตัวสุดท้ายตรงสุดหมายนะครับนี่ก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้นะเราได้แบ่งปันไปให้เด็กๆทานกันนะเขาได้เอาไปทำกับข้าวนะครับ ก็ แบ่งปันกันไปครับ เราก็มีอยู่ในตู้อยู่แล้วนะยังเต็มตู้อยู่เลยยังกินไม่หมดเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับว่าเราจะไปลุยกันที่ไหนนะครับวันนี้ก็ได้เดินยาวๆกันนะครับ